หน่วยบัญชาการสงครามพิเศษ นำทหารรบพิเศษ วางพวงมาลา วันนวมินทรมหาราช ครบรอบปีที่ เจ็ด วันคล้ายวันสวรรคต รัชกาลที่ เก้า พลตรีอดุลจันมา รองผู้บัญชาการหน่วยบัญชาการสงครามพิเศษ เป็นประธานนำกำลังพลหน่วยขึ้นตรง ทหารรบพิเศษ ในพื้นที่จังหวัดลพบุรีทั้ง สาม ค่าย ประกอบด้วย ค่ายสมเด็จพระนารายณ์มหาราช ค่ายวชิราลงกรณ์ ค่ายเอราวัณ ตลอดจนสมาชิกสมาคมแม่บ้านทหารบก สาขาหน่วยบัญชาการสงครามพิเศษ และคณะครูนักเรียน โรงเรียนกองทัพบกอุปถัมภ์ค่ายนารายณ์ศึกษา รวมกันกว่า สามร้อย คน เข้าร่วมพิธีวางพวงมาลา ต่อเบื้องหน้าพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร เนื่องในวันนวมินทรมหาราช ครบรอบปีที่ เจ็ด วันคล้ายวันสวรรคต รัชกาลที่ เก้า ในวันที่ สิบสาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ อาคารแหล่งสมาคมหน่วยบัญชาการสงครามพิเศษ ค่ายสมเด็จพระนารายณ์มหาราช อำเภอเมืองลพบุรี จังหวัดลพบุรี จากนั้นรองผู้บัญชาการหน่วยบัญชาการสงครามพิเศษ ได้กล่าวน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ พร้อมนำคณะนายทหารชั้นผู้ใหญ่ ตลอดจนสมาชิกสมาคมแม่บ้านทหารบก สาขาหน่วยบัญชาการสงครามพิเศษ และผู้เข้าร่วมพิธี ยืนสงบนิ่งเป็นเวลา แปดสิบเก้า วินาที ต่อเบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์ของพระองค์ท่าน เพื่อน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณตลอด เจ็ดสิบ ปี แห่งการครองราชย์ที่มีต่อปวงชนชาวไทย อันหาที่สุดมิได้ อย่างพร้อมเพรียงกันครับ